ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ขบวน 261 กรุงเทพหัวหิน GEA 4560 คันสุดท้ายของรุ่น ตอนนี้ผ่านมาที่บางซ่อน วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ขบวนรถที่ใช้ก็จะเป็นริ้วรถ ตู้โดยสารที่มีหัวรถจักรลาก แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะใช้รถ ดีเซลรางทำขบวน มีผู้โดยสารขึ้นที่ บริเวณที่อยู่รถของสถานีบางซ่อน ที่นี่เป็นที่อยู่รถบางซ่อน นี่เป็นอีกหนึ่งขบวนที่ยังใช้ทางวิ่งข้างล่างอยู่ไม่ได้ขึ้นข้างบน เพราะต้นทางเป็นสถานี กรุงเทพ หัวลำโพง พอมาถึงแล้วมันไม่มีทางขึ้นนะฮะ ถึงบางซื่อมันก็เลยวิ่งข้างล่างต่อแล้วก็จะมีขบวน355 356แล้วก็ขบวนสินค้า985 986แล้วก็มีขบวนท่องเที่ยวพิเศษ909และ911กรุงเทพน้ำตกกรุงเทพสวนสนบริพัตรที่ยังใช้ทางข้างล่าง ตัวรถออกจากบางซ่อนไปแล้ว อัดเต็มที่ ไม้กั้นขึ้นแล้วผ่านไปแล้วครับ ที่นี่ก็คือบางซ่อนเนี่ยนี่คือตัวสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อน จริงๆช่วงนี้จะมีทางขึ้นนะฮะเป็นแรมทางขึ้น ที่จะขึ้นมาเจอกับบางซ่อนเหมือนกัน ทุกคนจะเห็นตรงทางนะเขาสร้างไว้อยู่ นะฮะเสาต้นนั้นแหละเนี่ย หยุดแค่ตรงนั้นครับ ก็ช่วงโค้งบางซื่อเลยที่ขึ้นมาจริงๆถ้า สร้างเสร็จน่าจะได้ใช้นะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า ต้องรอดู แต่ตรงนั้นเป็นทางเป็นรางแล้วนะมีทางลงอยู่เดี๋ยววันหลังจะได้ไปดูอีกทีหนึ่ง มันจะคล้ายๆที่ช่วงวัดเสมียนนะครับที่รถจะขึ้นมาประกบกัน วันนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้ครับจากบางซ่อน Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ